นี่เรากำลังจะไป สิไปแง่ไข่มดแดงครับ ถือไม้สาวได้แล้ว จะไปแย่ไข่มดแดง
เราไปแย่งบอกเก็บนี่ บอกเรา ไม่ต้องเอาเงิน เอาหลายก็เกี่ยว
โอ้ต้นสาระอยู่นี่ก็มีตัวนี้ แสดงว่าแถวนี้มีสาระ เนี่ยแถวนี้มีสาระเนี่ย บรรยากาศในรีสอร์ทครับ บริเวณรีสอร์ท โอ้ย ได้ย่างขามไปหาฟิล์มก่อนถือกับติ๊กไป อืมถนนครับ นี่ถนนเส้นสารคาม บรบือ วนไปตากข้างหลังวน
ปลามาตากเบิ้งไอ้น้ำนั่นนี่
นี่ยังก่อน
ปลาปลา
ตากไหน
ตากข้างหลัง
ตากไหน
เดี๋ยวไม่ไม่อยู่ใส่อ่ะ
ฮะ
วนวนไปตากข้างหลังวน
เอาไม่ไม่เอานี่
เนี่ย
เป็นภาษาปลาโขง
ไป
แดดเดียวเอาแดดเดียวเหมือนแรงเก็บไปห้อง
นี่ไหม
ไปอ่ะ
ปลาข้อปลาข้อ
นี่หุ่นแมวมันหลาย
อ๋อ ขึ้น พุ่นไปหาข้างหลังพุ่นอันตัวใดมาขึ้น
พูดนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้เบิ้งดอก
ดูใส่อ่ะ
เนี่ยเอาไอ้กกบักนาวไงใส่กับกกบักขามเนี่ย
นี่เด้นี่เด้นี่ละเนี่ยนี่ละนี่ละ
เห็นว่ามันแดดตลอด
เออนี่ละนี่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 
เทียบนี่เลยยัง
นี่ไหม
พี่นา
นาวไงใส่กกบักขามนี่
นี่ไหม
ไอ้กบเทียบไปได้นี่
เออใส่กกเจียบอะไรนั่น
จะอย่าลืมเก็บไผ่แล้วมือแรง
ลืมเขาบ่คือพ่อกัน
ไม่ไม่สอดก่อน
มึง
บ่แม่นเอา
เดี๋ยวพ่อลุงเฮ็ดให้เดี๋ยวพ่อลุงเฮ็ดให้
เอาเสียบข้างหนึง
เพื่อเอาปลาสอดก่อนเพราะปลาหอยมาเร็ว
ฮะ
เอาเสียบข้างหนึงก็จังห่อย
โอ้
เอาไปใส่ข้างไหนข้างหนึงก่อน
เอา
โอ้
ไปบ้านเนี่ย
กิโลละจักบาทที่บ้านเฮานี่
ซื้อมาสองร้อยหกหกร้อย
อันถุงสองร้อยหกร้อยบาทเอง
เอาหอย
ถ้าอยู่บ้านหนูตอนนี้สอนจะกินแต่ปลานี่แหละ
เอาสอดไปเถอะ
อืม
สอดไป
ใช่
พ่อลุงจับไปอยู่
หืมไทยรูดบ่
ถ่ายรูป
เห็นยายดาวหันกำลังคืนอยู่วันผู้ใดวะ
เอายับไปอีกเนี่ย
หลงคนกันเอง
ไอ้เจียวไปอีกเนี่ย
ปล่อยว่ามันผู้ใดยางว่าน้ำกันนั่นเนี่ย
ยากหลายเขาไม่นะน้อง
นี่บ่เอา
เออเอาได้แล้วสอดเลย สอดเขายังไม่หูดใส่เอา ว่าใจยังเออเอ๊ะมันผู้ใดวะ ที่แบกไม่สาวว่าถึงมาอย่างกำลังสิถามไปหยังครับ
เป็นไผดิ
เออ มันมีมันแดดมันเหงื่อ
เอ้ยคุณแมวมันหลาย
แงน
บ่ได้มันสิบ่ได้กิน
นี่ นี่นี่มาว่าได้สังหารหมด ตายหลายแล้ว
บ่ติ
เฮ้ยสามตัวเสียหนึ่งแมวยังหวนถามว่าหัน เดี๋ยวไปว่ามันหยอกแมวไปมันรุ่นนอนนอนจอวะ
บ่ได้คุยแล้วเลิกเลย
เออ
ตอนนี้กำลังตากปลา
กำลัง
ตากธรรมชาติ
ทำปลา
ไปเมาอะไรเนี่ย
วรบือไม่เศร้านี่
ไปบริบือเศร้าดิ
รู้จักนี้
มันเศร้าเนี่ย
จ้ะ
ปลาแดดเดียว ไอ้จอนเลื่อนนั่นนี่ไปอีกนะครับนี่
ตลาดคนหลายของเขาบริบือของเขามาเดี๋ยวเนี่ย
ว่า
เจ้
โอ้จีไปสาขาม อันนี้สาขามนี่ด้านตั้งดี
เออด้านอยู่ตรงไหนนี่ไหมตรงบ้านบ้าน ไอ้นั่นไหม หนองแว้ง
เออแม่
ด้านใหญ่
งานไหน
หนองแว้งนี่
อันนั้นส่ง
บ่เมียนนั่นเขาเอิ้นนี่หยังวะหม้อบัดทาน
เออเมื่อประธาน
เออว่าน้องแง่งนี่มั้งหัน
หลงเรียก
บ่
มันมันยับมาหนาก้อนเดียดนี่ตัวเดียวเนี่ย
อยู่ที่
อ๋อ
ตรงโลกปูนนั่นน่ะ
เออเออเออ
ตรงโลกปูนน่ะมันมาตั้งกันทุกเมื่อนี่ มันนั่นมาหอดวางไป
นี่ครับทำปลาแดดเดียวครับ
เดินไปพุ่นอันไปครับขี่บ่มีหยังจังแนวหรอกเข้าไปพุ่นครับมันนั่นบอกให้ข่อยไปเสียค่าปรับ
อืม อืม
ข่อยก็เข้าไปค่อยๆเข้าไป มันกับบางนั้นมันก็นั่งเกียบนั่นให้ผู้อื่นด้วยรถงัวมาสามคันมันแล่นใส่รถงัวออกเลยครับ
เดี๋ยวค่อย
ลูกชายบ่มีไปกับขี้เทียดอก เขาแจกเส้นใหญ่แล้วเพิ่นว่า เดี๋ยวนึงไปปรับเขาเขาให้เอา น้ำก็เมาอยู่นี่เนาะ
กันมันนั่นนี่เลียสิถามว่าหมู่รุ่นคันไปเอาน้ำบ่อปูนกลับเอาเงินไปซื้อเด้อเดี๋ยว
เขาจับเขาได้จังได แม่น
บอกผู้กลับเอาเงินไปซื้อเดี๋ยว ผู้เจียก็สิ
เงินเดือนก็เมาอยู่นี่แหม
อืม
สิมา
บอกมันมันต้องหมู่รุ่น หมู่รุ่นไปเอาน้ำเพียงท้องเอาเงินไปซื้อเด้อบอกผู้กลับ
อ่าครับ
ก็มาแต่ละเที่ยกันงานนี่หยังก็มาแหม